การ์ตูนไทย คลาสสิก
เนื้อหาต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โดยมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับความรุนแรง อาชญากรรม คำหยาบคาย และภาษาที่แสดงอารมณ์ทางเพศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นางเฟงผีดุเขียนโดย ธนูเจน ตะวันคล้อยต่ำลงมากแล้ว ลำแสงสีส้มหม่นฉาบฉายอยู่ตีนฟ้าด้านทิศตะวันตกสลัวลางเป็นสัญญาณบอกเวลาว่าในอีกไม่ช้าที่วาจะอำลา ที่ศาลาพักร้อนหลังเก่ายังคงมีร่างของแฟงสาวเจ้า นั่งทอดสายตาไปตามทางเดินที่ทอดยาวไปไกลจนสุดสายตา3 เดือนแล้วที่เธอนับวันรอคอยเมื่อครั้งที่เธอแต่งงานอยู่กินกับเจ้าแผนใหม่ๆศาลาแห่งนี้เคยเป็นที่นั่งเล่นเคยเป็นที่พลอดรักและเพราะความยากจนเจ้าแผนจึงดั้นด้นไปทำงานในเมืองมันบอกเธอว่าจะไปเพียงเดือนเดียวแต่จนบัดนี้ก็ยังไม่มีแม้ข่าวคราวของมันว่าจะย้อนกลับมา
พี่แผน เมื่อไหร่พี่ถึงจะกลับมานะ
ขณะนั้นมีชายแปลกหน้าสองคนเดินผ่านมา
ฮะ
ไอ้ตายสิว่าไอ้อ่อนเดินทางมาทั้งวันเพิ่งเจอสาวสวยที่บ้านศาลาแดงนี่เองอย่าไปสนใจเลยพี่แสงรีบไปต่อเถอะขืนชักช้าประเดี๋ยวตำรวจตามมาทันเกมแน่มึงอย่าเสือกกลัวไปหน่อยเลยวะหนีมาไกลถึงนี่แล้วมันไม่ขยันตามมาหรอกกูว่าไหนๆเราก็หนีคดีปล้นฆ่าอยู่แล้วก็เพิ่มคดีข่มขืนไปสักคราวเดียวกันเลยไม่ดีเหรอ <laughs> เอาจะเอาอย่างนั้นก็เอาข้าก็อดอยากปากแห้งมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> มันต้องอย่างนี้สิว่าไอ้อ่อนมันถึงจะชั่วสมบูรณ์แบบคบกันไปได้อีกนาน <laughs> แล้วบทบาทของพวกมันก็เริ่มขึ้นนี่น้องสาวบอกหน่อยเธอว่าบ้านกำนันน่ะไปทางไหน
บ้านลุงกำนันเหรอจ๊ะพี่เดินตามทางนี้ไปพอถึงต้นมะขามคู่แล้วเลี้ยวขวาหลังนั้นแหละบ้านลุงกำนัน
อ๋อเลยจ๊ะ เฮ้ยมานี่อีกคนสวย
ว้า จะทำอะไรฉันปล่อยนะอย่าอย่าอย่า
ร่างของแฟงถูกมันสองคนลากถูลู่ถูกังเข้าไปในป่าละเมาะข้างทาง เฮ้ยเงียบนะ
ช่วยด้วย
นี่ ผ้าสิ้นที่ปิดเรือนร่างถูกกระชากออกอย่างหืนกระหาย เสียงดีชิบเป่งเลยว่ะอีนี่เฮ้ย เฮ้ยอีนางนี่เสียงดีนักนะมึงนี่นะ กำปั้นอันหนักหน่วงต่อยเข้าที่ท้องน้อยของแฟงสุดจนแฟงฟุบกองกับพื้นนิ่งเงียบไปโดนเข้าไปทีเดียวนิ่งเลยเลยน้อง <laughs> พี่แสงดูนี่สิเลือดมันฮะชิบหายแล้วอีนี่มันกำลังตั้งท้องนี่หว่ามันคงแท้งแล้วดูสิ ทำไงดีพี่แสง มันคงไม่รอดแน่ตกเลือดขนาดนี้เขาว่าจับมันโยนน้ำก็สิ้นเรื่องฮะดีเหมือนกันใครมาเห็นศพมันจะได้นึกว่ามันเป็นลมตกน้ำตายก็รีบจัดการเลยสิวะแล้วมันทั้งสองก็ช่วยกันลากแฟงเอามาทิ้งในน้ำ แค่นี้คนก็ไม่สงสัยแล้ว รีบไปกันเถอะเมื่อพวกมันจัดการกับศพแฟงเรียบร้อยแล้วก็พากันจากไปหลังจากวันนั้นต่อมาอีกหลายวันจนถึงคืนวันนี้ไอ้แสงกับไอ้อ่อนหลังจากเข้าปล้นบ้านเท่าม้อยเศรษฐีคนหนึ่งของตำบลฟากท่าแล้วพวกมันก็พากันหลบหนีมาด้วยความเบิกบานใจเพราะได้เงินมามากมาย <laughs> เราจะรวยกันไปอีกนาน <laughs> ไม่คิดเลยว่าไอ้เท่าม้อยมันจะมีเงินมากมายขนาดนี้ <laughs> ได้เงินเยอะอย่างนี้เราต้องฉลองกันหน่อยละพี่แสงเอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วเว้ย <laughs> คืนนี้ผ่านตลาดท่าสุดเราแวะหาเช่าอีหนูมานอนกกกันให้สบายอุราไปเลย <laughs> ทันใดนั้นเฮ้ยอะไรวะฮะ และทันใดนั้นน้ำที่ผุดก็ระเบิดบูมขึ้นเหมือนกับมีแรงดันขึ้นมาเต็มที่เฮ้ยนั่นมัน ผี ผี
กูคืออีแพงคนที่พวกมึงฆ่านั่นไงวันนี้กูจะมาเอาชีวิตของพวกมึง
ขาดคำผีอีแฟงก็เล่นงานมันสองคนทันที
คืนชีวิตกูมาไอ้พวกสัตว์
ไอ้แสงเป็นคนแรกที่ต้องสังเวยชีวิตชดใช้กรรมที่มันก่อไว้ ต่อมาก็ไอ้อ่อน อย่า ร่างของมันถูกเหวี่ยงกระเด็นลอยละลิ้วขึ้นสู่ฝั่ง เย้ แล้วตกลงกับพื้นตลิ่งร่างเละตายสนิทแย่ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังช่องการ์ตูนไทยคลาสสิกฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆขอบคุณครับ